สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตอนช่วงเวลาก็เป็นเวลาที่ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มแล้วค่ะ สองทุ่มกว่าๆนะคะ ตอนเนี้ยก็มาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านนะคะ เมื่อกี้คือป้านางเพิ่งกลับมาจากพายุนะคะ ไปซื้อยาค่ะ ไปซื้อยา ยากินนะคะ ก็ได้เอาหมูน้อยฝากให้ใจแอนเบิ่งไว้ค่ะ เบิ่งหมูน้อยไว้ ป้านางกับลูกเดียวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ไม่ได้เอารถยนต์ไปค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่ไปชิวๆนี่ค่ะ เขาไปซื้อยาที่อำเภอพายุนะคะ กะซั้นบ่ได้นอนแท้ เพราะว่ามีปัญหาด้านจั่งซี้ค่ะ คือถ้ามีอาการจั่งซี้ของ คือทุกเดือนคือป้านางจะต้องกิน กินยานะคะ บ่กินก็คืออันตรายค่ะ บ่ได้นอน ทรมานอีหลีค่ะ การที่เราเป็น เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องคือถ้าร่างกายเรามันไม่โอเคนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ สาเหตุที่เว้าตลอดเบิดมื้อคือมันถือว่าเราป่วยอะค่ะ ป่วยก็คือเราต้องดูแลสุขภาพเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำว่าควรตรวจสุขภาพนะคะ ครับ นางก็สิไปตรวจสุขภาพอยู่ ปีใหม่ก่อนค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็คือเรารู้ว่าร่างกายเราคือแบบ อืม คือมันไม่ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราเวลาเราของแต่ละเดือนเราจะต้องไป ถ้าไม่กินยาเราก็นอนไม่ได้ค่ะ นอนบ่ได้ค่ะ นอนบ่ได้อีหลี นอนกองก้นเลยเดะค่ะ แบบบางทีก็น้ำตาเหี่ยน้ำตาย้อยแบบยามใดสิเซา ถ้า ถ้ามื้อใดลืมกินยานะคะ ลืมซื้อยามาไว้นะคะ ถ้าลืมซื้อยามาไว้ก็จะทรมานค่ะ ไม่ต้องนอนเลย ภาวนาให้แต่สว่างอะไรเงี้ยค่ะ ยามใดสิสว่างเร็วๆ เช้าเร็วๆ สิได้ไปซื้อยานะคะ นะคะ ค่ะ บุญแอวก็ว่า เดี๋ยวบุญแอวมาวังค่ำเนี่ยค่ะ แอวว่า เดี๋ยวข้อยหาหม้องฉายหนังก่อนว่า หาหม้องลง เอาจอหนังลงก่อน เดี๋ยวสิเอาจังจอหนังลงค่ะ เดี๋ยวสิให้แอวบ่ต้องเป็นหนังขายยาค่ะ เอาเป็น เอาเป็นหนังขายเกลือซะ <laughs> ขายเกลือเด้อแอวเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ ก็ให้ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านแบบนี้นะคะ บ่มีอิหยังมากมาย เอาผู้ใดย่างมานี่ บ่มีหยังมากมายก็ตามนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้กำลังใจ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะนะคะ คือบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ตามนะ เอฟ ซี ก็อย่าถิ้มอย่าปะกันนะคะ ก็ช่วยให้กำลังใจกัน ก็คือ คือเราบ่ค่อยมีเรื่องราวอิหยังต่างๆให้ติดตามนะคะ แต่ เอฟ ซี ก็ยังเบิ่ง เบิ่งให้นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแห่งน้ำใจนะคะ สุดยอดแห่งน้ำใจของ เอฟ ซี นะคะ แบ่งปันมาให้ทีมหลังบ้านตลอดนะคะ ถึงไม่มีสีสัน ไม่มีเรื่องตื่นเต้น เนื้อหาต่างๆก็บ่ค่อยมีหยัง ช่างก็บ่มี งาน งานด้านช่างงานบ้านเรื่องบ้านก็บ่มีอิหยังให้ถ่ายทำ บ่ได้ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก็ทุกคนก็ยังเบิ่งกันนะ เบิ่งให้นะคะ นี่ค่ะ กางมุ้งให้หมูน้อยแล้วนะคะ กางมุ้ง เพราะว่าอันถ้าเปิดไฟจั่งซี้ก็ย้านแมงตกใส่นะคะ แต่ตอนนี้เจ้าหมูมันหลับแล้ว หมูน้อยหลับแล้วค่ะ อากาศ อากาศดีค่ะ หมูหลับแล้ว <laughs> ตายแล้ว ลูกพ่อวอย หมูหลับค่ะ ตอนเนี้ยลุงเดียกำลังจัดการเรื่องที่หลับที่นอนให้น้องนะคะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ วันนี้อีหลาเล่นอยู่อำเภอท่าตะเกียบนะคะ ฉะเชิงเทราค่ะ ช่วยไปเบิ่งให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเด้อค่ะ ผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคตะวันออกก็ไปให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ให้กำลังใจ แต่ทางอีหลาบ่พอก็ยังแบ่งปันมาทางทีมหลังบ้าน ทุกคอมเมนต์นะคะ ป้านางอ่านนะคะ อ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ อ่านตลอด <laughs> ลูกข้อยตื่น <laughs> ลูกตื่นแล้ว ลูกตื่นแล้วค่ะ โป๊ะเป๊ะ <laughs> บ่ต้องหลับต้องนอนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ ก็คือคำที่ คือคำที่พ่อปิ่นนะคะ พ่อปิ่น พ่อปิ่น เอฟ ซี ที่อยู่เดชอุดมนะคะ พ่อปิ่นบอกว่า พ่อปิ่นบอกป้านางแล้วก็ทีมหลังบ้านว่า ข้อยบ่มีหยังที่สิช่วยเจ้า ช่วยให้พวกเจ้ามีรายได้ ก็คือมีทางเดียวก็คือข้อยก็บ่ข้ามโฆษณานะ ข้อยเบิ่งโฆษณาให้พวกเจ้า ข้อยเบิ่ง ข้อยเบิ่งทุกช่อง ดันทุก ดันทุกคนนะคะ ทีมหลังบ้าน พวกช่องใหญ่ๆ พวกข้อยก็บ่ได้ดันเขาเจ้าแล้ว เพราะว่า อ่า เพิ่นมีเงินแล้ว เพิ่นดังกันแล้ว เพิ่นก็บ่ลำบากนะคะ แต่ช่องพวกเจ้านี่ช่องน้อยน้อยพวกข้อยก็ ข้อยก็ อั่น พ้อก็เบิ่งให้นะคะ นี่คือสุดยอดน้ำใจของ เอฟ ซี นะคะ สุดยอดค่ะ ขอบคุณพ่อปิ่นนะคะ เอฟ ซี สายธรรม ธรรมะนะคะ สายธรรม เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วค่ะ เดี๋ยวป้านางสิอาบน้ำนะคะ ก็คือวันนี้ไม่กินข้าวเย็นละ บ่กินข้าวแลงค่ะ บ่แม่นอิหยังนะ บ่รู้สิกินหยังนะ บ่ค่อยหิวค่ะ นะคะ บ่กินข้าวแลงค่ะ เดี๋ยวก็สิอาบน้ำนอนนะคะ พักผ่อนพอกินยาก็เมื่อตอนกลางวัน มื้อนี้นอนเว็นเด้ค่ะ มื้อนี้ป้านางนอนเว็นค่ะ นอนเว็นอัน เพราะฤทธิ์ยานะคะ กิน ถ้าบ่กินยา บ่เป็นตาอยู่หนหวยหงุดหงิดนะคะ เจ็บ มันเจ็บ มันปวด คือมันจะเป็นแค่ช่วงวันสองวันแรกที่ทรมานนะคะ นอกนั้นก็ดีขึ้นค่ะ ก็ยังชั่วหน่อยนะคะ ก็จะเป็นหนัก วันแรก วันสองวันแรกที่นอนแทบสิบ่ได้เลยค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้านางสิส่ง เอฟ ซี เขานอนนะคะ นะคะ ให้กำลังใจทุกท่านเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังตอบแทนนะคะ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะ มาเยี่ยม มาพบ มาเจอกัน มาพ้อกันนะคะ มามีโอกาสได้มา เอ่อ รู้จักกันในนามของ เอ่อ มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็น เป็นชนเชื่อมให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลุงเดียจะพาหมูน้อยเข้านอนแล้ว พอเราปิดไฟแล้วหมูก็จะนอนนะคะ นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ่ข้ามโฆษณานะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย